สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับช่อง IAMPON นะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการหารายได้กันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยเงินมันค่อนข้างหายากพอสมควรนะแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถทำรายได้ได้สักวันละนิดวันละหน่อยเนี่ยนะที่จะสามารถสะสมรายได้วันละ ห้า บาท สิบ บาท หรือเดือนนึงจะมีรายได้ให้เราบ้างเนี่ยมันก็จะดีถูกต้องไหมฮะแต่ว่าในเรื่องของการสร้างรายได้เนี่ยครับมันก็ต้องมีเรื่องของการลงทุนด้วยนะครับสำหรับ Google Leap หรือว่า Google ezoic Leap เนี่ยนะครับในประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการเข้ามาทำการตลาดแล้วให้หลาย ๆ คนเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ผ่านแพลตฟอร์มตัวนี้ได้ ซึ่งผมก็หาข้อมูลมาพอสมควร วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันด้วย ส่วนของข้อมูลของ Google ezoic Leap เนี่ยมันคืออะไรนะครับสำหรับผมเนี่ยนะที่หาข้อมูลมาเนี่ยก็คือต้องแยกก่อนว่า ezoic leap เนี่ยก็คือแพลตฟอร์มนะครับที่เปิดตัวในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับเป็นตัวช่วยจากการโฆษณาในแพลตฟอร์มของ Google นะครับในหน้าต่างๆ มันจะพ่วงไปด้วย Google ของ AdSense นั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่า Google ezoic leap เนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ให้พวกเราได้ในระยะยาวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีแพลตฟอร์มที่คล้ายๆ Google ezoic leap แบบเนี้ยนะครับมาก่อนแล้วนะครับมันจะพ่วงไปด้วยเรื่องของการลงทุนด้วยนะครับเอาล่ะเข้าเรื่องในการสร้างรายได้นะครับ ezoic leap เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าสามารถที่จะสร้างรายได้ ถ้าเกิดเป็นสายฟรีเนี่ยก็จะสามารถสร้างรายได้ได้วันละ ห้า บาทถึง สิบ บาทนะครับ จะเป็นการสร้างรายได้ผ่านในการที่เราเข้าไปในแอปของเขา แล้วก็เข้าไปดูโฆษณานะครับ สมัครเป็นสมาชิกอะไรต่างๆ ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับสายฟรีวันหนึ่งเนี่ยสามารถดูโฆษณาได้เพียงครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันแล้วกันนะครับว่ามันสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ไง แต่ว่าผมนะครับบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ในระยะยาวหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวนะครับได้ไม่นาน เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตาด้านในด้วยนะครับ ว่าหน้าตาของแอปนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ก็เข้ามาในหน้าตาสร้างรายได้ของเรานะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้กดเริ่มเพื่อที่จะสร้างรายได้ได้เลยนะครับ ก็กดไปเลยเลยครับ แล้วก็จะมีเมนูให้เราเลือกว่าเราจะสร้างรายได้ผ่านการโฆษณาของกลุ่มไหนนะครับอ่ะพอเราเลือกได้ปุ๊บแล้วกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการรันให้เราเองเลยนะครับ ว่าเราจะสามารถสร้างรายได้ การที่เราได้เงินง่ายง่ายแบบนี้ครับ มันก็จะแฝงไปด้วยในเรื่องของการสร้างรายได้ที่มันมากขึ้นเนี่ยก็ต้องลงทุนด้วย อันเนี้ยก็คือให้ทุกคนเนี่ยลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ว่าสำหรับ Google ezoic leap ตัวเนี้ยเราจะลงทุนกับมันดีไหม ดูโฆษณาจบแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้นะครับ จะได้รับเงินกลับมานี่ครับสำหรับรายได้ของผมในวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สี่บาทจุดเก้าสอง สตางค์นะครับสำหรับรายได้ของผมวันนี้นะเขาบอกว่าสำหรับรายได้ถ้าครบ สองร้อย แล้วเนี่ยมันจะสามารถเบิกได้ โดยการเบิกเนี่ยนะครับก็จะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่เราเบิกด้วย เช่นเราเบิกร้อยหนึ่งก็จะหักไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ เก้าสิบ เราเบิกพันหนึ่งก็จะหักไป สิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือ เก้าร้อย บาทนะครับสำหรับการที่เขาสร้างรายได้ให้กับเรานะตรงนี้ ซึ่งตัวเนี้ยเราก็จะสามารถเข้าไป เพิ่มบัญชีธนาคารของเราได้นะครับ ก็จะเข้ามาตรงจุดนี้ครับ เป็นบัญชีธนาคารเนอะแล้วก็เพิ่มบัญชีเข้าไป แล้วถ้าเกิดครบ สองร้อย เมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะสามารถเบิกได้ ซึ่งในการทำรายได้ตรงนี้มันก็ต้องใช้เรื่องของระยะเวลาเป็นวันๆไปนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราก็ลองพิจารณาดูครับว่ามันจะสามารถสร้างรายได้ให้เราเนี่ยคุ้มไหมวันหนึ่งห้าบาท สิบ บาทสำหรับคนที่ไม่ได้ทำอะไรหรือว่าแบบอลองเข้ามาดูเล่นๆ ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเราได้วันละ ห้า บาทใช่ไหมก็ตีไปประมาณเดือนกว่านะเราถึงจะได้รายได้เนี่ยประมาณ สองร้อย บาทนะครับ ถ้าเกิดเราต้องรอระยะนานขนาดนั้นเนี่ยในส่วนตัวผมนะผมก็คิดว่าเราอาจจะเปรียบเทียบดูนะครับ ถ้าเกิดเราว่างเราก็ทำถ้าเกิดเราไม่ว่างเราก็ไปหางานพาร์ทไทม์ที่มันได้เงินเลยดีกว่าอ่ะอันนี้ก็เป็นแนวคิดของผมนะครับเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะแต่สำหรับบางคนที่อยากจะลงทุนในเรื่องของการสร้างรายได้ตรงนี้นะครับก็ไปดูเรื่องการลงทุนกันหน่อยแล้วกันว่าการลงทุนตัวนี้จะสามารถสร้างรายได้ให้เรายังไงบ้างนะครับ ในเรื่องของการลงทุนนะครับจะเป็นเรื่องของการซื้อเว็บไซต์เพิ่มหรือว่าอัปเกรดตัวเองขึ้นมานะโดยใช้ตัวเงินเนี่ยเข้าไปซื้อเว็บไซต์ ซึ่งจะสามารถซื้อได้ตั้งแต่ หกร้อย บาทไปจนถึงหลักหมื่นหลักแสนนะครับเราก็ลองประเมินดูครับว่าถ้าเกิดเรามาซื้อแอปตัวเนี้ยเราจะคุ้มกับมันไหมเขาบอกว่าสร้างมูลค่าเว็บไซต์ สองพัน รับโบนัส หกสิบ สร้างมูลค่าเว็บไซต์ หกพัน รับโบนัส สองร้อย สร้างมูลค่าเว็บไซต์ หมื่นหนึ่ง รับรับ สามร้อยห้าสิบ อ่านะครับมาดูด้านล่างนิดนึงนะครับเขาบอกว่าถ้าซื้อเงินฝากต่อปี สองพัน ต่อปีก็คือหมายความว่าซื้อครั้งเดียว สองพัน แล้วก็อยู่ได้ หนึ่ง ปี สามารถสร้างรายได้ได้วันหนึ่งเนี่ยแปดบาทถึง สี่สิบ บาท ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราดูโฆษณาตัวไหน แล้วทีเนี้ยรายได้ตัวเนี้ยก็จะเป็นยอด turn กลับมาบอกเราเบื้องต้นว่าจะได้รายได้ประมาณ สองพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อปี ถ้าเกิดเราลงทุน สองพัน บาท การลงทุนนี้นะผมมองว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเว็บตัวนี้จะสามารถเปิดได้นานมากแค่ไหน หรือว่ามีจะมีคนมาสมัครเยอะแค่ไหน เว็บตัวนี้จะสามารถอยู่กับเราไปจนถึงปีไหนเราก็ไม่รู้นะครับ ถ้าหลายๆคนเนี่ยมาลงทุนคนนี้เนี่ยก็ต้องประเมินแล้วว่าเราจะคุ้มกับมันไหมนะ ซึ่งในการที่จะได้รายได้กลับคืนมามันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดลงทุนเยอะก็อาจจะเสี่ยงเยอะหน่อย ถ้าเกิดเสี่ยงเยอะหน่อยก็อาจจะได้รายได้เยอะหน่อย ลงทุนน้อยก็จะเสี่ยงน้อยหน่อย สรุปสุดท้ายนะครับสำหรับ Google ezoic คืออะไรณปัจจุบันเนี่ยก็คือมันคือแพลตฟอร์มที่สร้างรายได้ให้กับเรานะครับ แพลตฟอร์มตัวเนี้ยเขาบอกว่ามาจากต่างประเทศ แต่สำหรับตัวผมก็ไม่แน่ใจว่ามาจากต่างประเทศจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแอปที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามาหารายได้ ไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่ามาจาก Google ezoic Leap จริงไหมเพราะว่าผมลอง search ดูแล้วว่า Google ezoic leap เนี่ยคืออะไรณปัจจุบันยังไม่มีคำตอบให้กับเรานะครับผมก็เลยมาทำคลิปนี้เพื่อบอกทุกคนว่าในการลงทุนสำหรับ Google ezoic leap เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลองไปเล่นดูกันแล้วครับแล้วสามารถถอนเงินได้ก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Google ezoic leap ตัวเนี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับว่า Google ezoic leap ตัวเนี้ยมันดีไหมดียังไงหรือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เราสามารถทำรายได้กับมันได้จริงๆไหมนะครับในณปัจจุบันเนี่ยผมหาข้อมูลนะก็ยังสามารถทำรายได้อยู่นะครับสำหรับการถอนเงินในหลายๆคนในปัจจุบันแต่อนาคตอันนี้ผมไม่ confirm นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย